เจอกับผมอีกแล้วครับกับจารย์เรย์บอลเต็งประจำวันที่ 23 ครับสำหรับเมื่อวานที่ให้ไปครับเอาอีกแล้วครับฟลาเมงโกเจอกับอเมริกามิไนโลครับสำหรับคู่นี้ให้ต่อฟลาเมงโก1ลูกครับสุดท้ายเสมอ 1-1 ครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับฟอร์มไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ครับแต่วันนี้ครับ ต้องเอาคืนให้ได้ต้องลุยให้ได้ครับวันนี้หลังจากที่เสียมา2วันครับสถิติของตัวผมไม่เคยเสีย3วันติดต่อครับวันนี้ต้องทบต้นทบดอกคืนให้ได้คู่นี้ ฟุตบอลวันนี้ผมวัดใจไปเลยครับวันนี้ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้เหมือนเดิมเช่นเคยครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มฟุตบอลครับหรืออยากร่วมกลุ่มฟุตบอล VIP อยากได้บอล VIP ครับบอลเต็งวันละตัว2ตัวเน้นๆครับ @UFAK ครับบางวันตัวผมก็ไปแอบตามเขาครับช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีก็ ไปตามเขาครับก็ได้กินมาเล็กๆน้อยๆครับคู่ไหนดีคู่ไหนเด็ดเขาจะวิเคราะห์ให้ฟังเลยครับคู่ไหนแรงจูงใจ คู่ไหนครับกระแสมันไปตรงไหนครับเขาจัดเต็มให้แน่นอนข้อมูลเพียบแน่นอนครับสำหรับกลุ่มนี้ครับกลุ่ม VIP ครับ @UFAK ครับอย่าลืมนะครับมาตามๆกันได้ครับสำหรับคู่ที่ผมให้ความสนใจวันนี้ครับเป็นฟุตบอลลีกของสวิตเซอร์แลนด์ครับนัดแรกเลยครับวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างยังบอยพบกับลัวซานี่สปอร์ตครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับยังบอยครับนัดที่ผ่านมาพวกเขากระชับมิตรชนะ FC ทูนมา 4-0 สำหรับลัวซานี่สปอร์ตครับนัดที่ผ่านมากระชับมิตรชนะนีดมา 3-1 ถือว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ครับในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาครับทั้ง2ทีมครับ สำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเป็นยังบอยครับที่ถล่มลัวซานี่ไป 5-1 คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นยังบอยต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับยังบอยค่อนข้างจะเป็นต่อพอสมควรนะครับต้องบอกว่าทีเด็ดเลยครับยังบอยฤดูกาลนี้ครับพวกเขาเตรียมตัวมาอย่างดีครับวันนี้เล่นในบ้านครับน่าจะมีผลงานที่ดีครับตั้งเป้าเก็บ3คะแนนให้ได้ครับลัวซานี่สปอร์ตครับเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากดิวิชั่น2วันนี้ต้องมาเจองานหนักอย่างยังบอยครับแชมป์เก่าครับมองแล้วครับ จากตัวผู้เล่นจากระบบการเล่นจากสถิติบอกเลยครับคู่นี้ยังบอยค่อนข้างจะเป็นต่อพอสมควรครับ คิดว่าคู่นี้ยังบอยครับ น่าจะเก็บชัยชนะไปได้ตามเป้าครับ1ลูกจากพวกเขาน่าจะมีแน่นอนครับไม่น่าจะพลาดครับกับราคานี้คิดว่าถ้า1ลูกมาไวๆในครึ่งแรกครึ่งหลังยังไงก็ไหลครับยังไงก็มีต่อครับยังไงก็ ถล่มครับคู่นี้ยังบอยค่อนข้างจะข่มพอสมควรค่อนข้างจะ ดีพอสมควรครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับราคาลูกควบลูกครึ่ง ยืนพื้นไปได้ครับถ้ามา1ลูกก็เสียครึ่งหนึ่งครับถ้ามา2เม็ดก็กินเต็มครับแต่ใครครับที่เป็นสายปลอดภัยก็ไปยืนพื้นที่ราคา1ลูกก็ได้ครับแต่ตัวผมอยากวัดไปเลยครับถ้ามา2ลูกตามที่คิดไว้ก็คิดว่าน่าจะกินเต็มครับยังบอยค่อนข้างจะดูดีพอสมควรครับนัดนี้นัดแรกนัดเปิดหัวครับบอล ยังบอยครับเป็นทีมลุ้นแชมป์อยู่แล้วจะมาพลาดง่ายๆ แบบนี้นัดแรกไม่ได้ครับคิดว่ายังบอยน่าจะเก็บ 3 คะแนนได้ตามเป้าครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับ ราคามันมาอย่างนี้ยังไงก็ต้องต่อยังบอยครับยังบอยที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ ยืนพื้นไปเลยครับสำหรับคู่นี้คิดว่าน่าจะ ไม่มีเสียครับยังบอยวันนี้ครับลองมาวัดใจกันดูครับกับราคาลูกควบลูกครึ่งครับโอเคครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ครับยังบอยเบิร์นครับฟุตบอลลีกของสวิตเซอร์แลนด์ครับนัดแรกเปิดหัวครับดูครับว่า จะ เอาคืนได้หรือเปล่าครับสำหรับวันนี้ครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับผมครับจารย์เรย์บอลเต็ง